ครับ สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้เฮาก็มายกยออีกคือเก่านะครับ มื้อนี้เฮาก็ได้นี่ครับ ตา 5 เส้น 8 ศอกนะครับ นี่มื้อนี้เฮามาลอง 8 ศอก เมื่อวาน 9 ศอก มื้อนี้เฮามาลอง 8 ศอก ลองเบิ่งเนาะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวจะสิทำการในกางยอครับ เดี๋ยวก็สิลงบ่อเฮาก็คือเก่าครับ หม่องเก่านี่แหละ บ่อใหญ่นี่ อ่างเก็บน้ำทั่วไปนะครับ มื้อนี้เฮามาแต่เช้าแหน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวสายๆก็จั่งสิว่ากัน จักสิมีตัวบ่มีตัวนะครับ เดี๋ยวต้องไปติดตามกันเบิ่งครับ นี่ครับ ตา 5 เส้นครับ เอ็นเบอร์ 20 นะครับ นี่นะครับ 8 ศอก นี่ครับ ตา 5 เส้นทั้งคู่เลยครับ อ่ะ มาลองเบิ่งครับ สิหมานบ่ เอาละครับ ลงน้ำแล้วนะครับ ห่วงลอยคือเก่าครับ สัมภาระ อ่ะ จะมาลุ้นกันครับ บาทแรกเป็นอ่างใหญ่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิเลาะนำชายฝั่งตลิ่งไปนี่ครับ เลาะไปพู้นครับ นะครับ แล้วจะสิไปฮอดไส เอา มาแล้วครับ บาทแรก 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 บาทแรกครับ บาทแรก บาทแรก โอ้ย บาทที่สองครับ มานะครับพี่น้อง บาทที่สองครับ บาทที่สามครับ บาทที่สาม ตัวงามอยู่ครับ ปิดไว้ สันปลามันสวนออกครับ บาทที่สี่ครับ เด็กตัวน้อย สามตัว โอ้ หมานหมานหมานครับ หมาน 8 ศอกครับ มื้อนี้ใส่ 8 ศอก วาน 9 มาเทส 9 มื้อนี้มาเทส 8 ตา 5 เซนนะครับ หมานนี่คือเก่าครับผม บาทที่ 5 ครับ ลองเบิ่ง บาทที่ 5 สิมีโตบ่ ยกไปเรื่อยๆ ครับ บาทที่ 5 บ่ถืกครับ ยกไปเรื่อยๆ ครับ ย่างว่างไปเรื่อยๆ นะครับ เลาะชายฝั่งไปนี่ครับ เลาะไปนี่ เพราะกลางหนองมันเลิกนะครับ ไปบ่ได้ แล้วก็ย่างอาศัยนี่ครับ เลาะชายฝั่งไป ได้ส่ำใดก็เอาครับ หมานอยู่เด้อครับเด้อ ใส่ได้ ใส่ได้ 8 ศอก 5 เซนครับ อื้อหือ ดอกนี่ อื้อหือ บายครับ ต่อครับ ถือเก่า เก็บไปเรื่อยๆ ครับ หมานๆ ตา 5 เซน ตา 5 เซนเฮาก็สิได้โตใส่งามๆ นะครับ ใส่งามๆ นะครับ มีเข้าแต่ซุ่มใดอยู่นะครับ นั่นแหละครับ จักตัวเนาะ โอ้โห หมาน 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 หมานครับ หมาน โอ้ ครับ หมานนะครับ ยกไปเรื่อยๆ ครับ เอา พู้นเฮาลงมาแล้วพู้น พู้นครับ รถเฮาจอดอยู่พู้น เฮาย่างเลาะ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 มานี่ ฮอดพี้ครับ เฮานี่นะครับ กะสิยกนี่นะครับ นำชายฝั่งไปนี่นะครับ หาไปเรื่อยๆ ครับ ปลาเฮา เส้นงามๆ 8 ศอกครับ ตา 5 เซนเนาะครับ จังซี่เลย ใส่ปลาจังซี่เลย บอกได้เลยนะครับ สนใจหยังก็เดี๋ยวทักมาก็ได้ครับเนาะ เดี๋ยวผมสิฝากลิงก์อิหยังไว้ เข้าไปซื้อในร้านเพิ่นได้นะครับ โอเคนะครับ จัดส่งไวตรงปกครับ อุ้ย น้อง โอ้ย บาดนี้ครับ โอ้ย เบิ่งใส่ปลา